เลยนะสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการสะใจสุดยอดครับวันนี้ครับเราอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งครับอยู่ตรง เขาเรียกอะไรนะสนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์คนะครับก็คือพูดง่ายๆคือตลาดเสนันครับ วันนี้เรามาอยู่ในร้านร้านหนึ่งครับถ้าตอนเย็นเนี่ยคนเยอะมากฮะจนถึงขนาดต้องแบบว่ายืนต่อคิวกันเลยครับแต่ตอนนี้มันช่วงประมาณบ่าย จะบ่าย 3แล้วครับคนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับร้านนี้ชื่อร้านว่าบางหวานครับบางหวานรู้สึกที่จะเป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันมีสาขาเริ่มต้นที่ไหนนะผมจำไม่ได้ พระราม 9นะฮะพระราม 9ใช่ครับนะก็มาสาขานี้ครับวันนี้ผมก็เลยมาลองสัมผัสดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงฮะวันนี้เมนูที่ผมสั่งมานะครับกับพี่ตากล้องนะครับก็จะมีนี้ครับก็คือปัง ชาเย็นครับ ขนมปังกรอบปังชาเย็นขนมปังกรอบอันนี้เป็นอิตาเลียนโซดาครับเขาบอกเป็น recommend ของที่เลยก็คือ Green Apple นะครับ ส่วนอันนี้ครับ อันนี้คืออะไรนะชาเขียว มัทฉะครับมัทฉะ ถั่วแดงเนาะมัทฉะถั่วแดง frappe นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรขนมปังซันทูน่าลาวาชีสนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับผมขอเริ่มชิมอันนี้ก่อนเลยนะครับ เริ่มชิมอันนี้ก่อนเลย ว่าเป็นยังไงนะครับนี่ โอ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะเอ้ยอร่อยจริงๆเลยฮะมัน ได้รสชาติชาจริงๆเลยนะฮะ ขนมปังนี่เป็นขนมปังนะครับกินพร้อมขนมปังเลย ใช้ได้ครับเยี่ยมเลย นะครับ เราลงมานี้ อันนี้คือ Green Apple Soda นะครับ เปรี้ยวดีอร่อยดี ครับส่วนอันนี้เป็นลาวานะครับขนมปังทูน่าลาวาชีสนะครับเราจะขโมยตากล้องชิมนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ตักนิดนึง ตักนิดนึงครับ เดี๋ยวผมเอาช้อนนี้ ครับ นี่ครับ อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยจริง นะครับอร่อยอร่อยอร่อยครับ ถ้าใครนะครับอยู่แถวพระราม 9นะครับที่เป็นสาขาหลักของเขาหรือว่าถ้าอยู่แถวสนามบินน้ำนะครับตรงตลาดตรงเส้นเลี่ยงเมืองนะครับแวะมาได้ครับที่ร้านนี้ครับ ร้านบางหวานครับ อยู่ตรงตลาด มาร์เก็ตสนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์คนะครับนะฮะตรงหัวมุมตรงแยกที่ตรงหัวมุมตรงแยกที่จะเลี้ยวเข้าถนนเลี่ยงเมือง เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยจะเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะฮะแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่มครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้ครับแวะมารับประทานได้นะครับ ผมบอกเลยว่า recommend เลยว่าร้านนี้อร่อยจริงๆนะครับ ผมขออนุญาตทานต่อแล้วครับ มันเริ่มละลายแล้ว <laughs> นะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันเทปหน้าครับ สวัสดีครับ